มาดูกันในส่วนของคดีที่เกิดขึ้นที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะคะ ความคืบหน้าเหตุหลานคลั่งใช้มีดฟันหัวอาทิ้งลงบ่อทรายนะคะ ซึ่งจากเหตุหลานติดยาคลั่งใช้มีดฟันตัดหัวอาทิ้งในบ่อทรายล่าสุดนั้นเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำจากทีมกู้ภัยห้าหน่วย ลงพื้นที่เร่งค้นหาส่วนผู้ต้องหาถูกคุมตัวที่สภ.รัตภูมิรอสอบปากคำค่ะ สำหรับความคืบหน้าเหตุหลานนะคะ ติดยาคลั่งใช้มีดไล่ฟันตัดหัวอาซึ่งเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหิ้วใส่ถุงพลาสติกค่ะไปทิ้งในบ่อทรายเหตุเกิดในพื้นที่ของหมู่หนึ่งบ้านหนองจอกตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาโดยอ้างว่าแค้นเรื่องส่วนตัวนั้นล่าสุดเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำจากกู้ภัยห้าหน่วยช่วยกันดำน้ำและเร่งค้นหาทั้งหน่วยกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเซ้งตึงหาดใหญ่และชุดประดาน้ำมูลนิธิท่งเต็กเซ้งตึงอำเภอเมืองพัทลุงชุดประดาน้ำมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรจังหวัดสตูลและหน่วยกู้ภัยรัตภูมิธรรมธรรมาวาสนะคะได้ร่วมกันในการค้นหาส่วนหัว ของนายวาสนารักจิตอายุห้าสิบสองปีที่ถูกนายกิติศักดิ์รักจิตอายุสามสิบหกปีเอกหรือบูดซึ่งเป็นหลานชายฆ่าตัดหัวและนำไปทิ้งในบ่อทราย
เนื่องจากว่าบ่อทรายนะครับมีความกว้างและลึกประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตร และมีลักษณะน้ำขุ่นทำให้การค้นหาเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับรวมทั้งการชี้พิกัดชี้จุดของนายเกียรติศักดิ์ซึ่งเป็นผู้ต้องหาไม่ชัดเจนเจ้าหน้าที่จึงต้องมีการวางแผนดำน้ำปูพรมเพื่อลงพื้นที่ค้นหาอีกครั้งโดยเฉพาะในบริเวณที่พิกัดที่ทิ้งศพนะครับส่วนความคืบหน้าด้านคดีขณะนี้นายเกียรติศักดิ์ผู้ต้องหายังคงถูกควบคุมตัวอยู่ที่ห้องขังของสภ.รัตภูมิเพื่อรอสอบปากคำและแจ้งข้อหาดำเนินคดีในวันนี้นะครับแต่คาดว่าน่าจะไม่มีการนำตัวมาทำแผนที่เกิดเหตุครับ
ค่ะก็ขอให้ค้นหาเจอในส่วนหัวในเร็ววันนะคะเพื่อจะนำมาประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปด้วยนะคะ
ครับ